ยุติธรรมนี่เป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คือพรรคจะต้องมาทำให้เกิดความยุติธรรม ความยุติธรรมง่ายนิดเดียว อย่างเนี้ยท่านโต๊ะอิหม่ามจะมีโรงเรียนตาลิกา หรือโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาในพื้นที่ แค่การเรียนหนังสือก็ต่างกันแล้ว การสนับสนุนนักเรียนที่ให้เรียนของรัฐเนี่ยให้เรียนโรงเรียนเอกชนประมาณ 14,000 ถ้ามีมูลนิธิก็อาจจะเป็น 16,000 แล้ว แต่ถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐบาลเนี่ยรัฐสนับสนุน 55,000 เนี่ย คือการเรียนหนังสือ แค่เริ่มต้นก็ไม่เป็นธรรมแล้ว สิ่งอะไรที่ทำให้คนไม่เท่ากับคนเนี่ยพรรคประชาชาติจะไม่ยอม จะต้องทำให้เกิดขึ้น สุดท้าย ก็อยากจะมาพบพี่น้องเนี่ยคือข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยจะรับมาแล้วก็จะไปร่วมกันแก้ไขนะ แล้วก็ทุกอย่างก็มีประโยชน์มากเท่าที่ได้ฟัง แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย สิ่งต่างๆพวกนี้ จะพูดยังไงก็แก้ยาก มันต้องแก้ ทางการเมือง วันนี้พี่น้องเดิมท่านอาจจะเลือกรักหลายพรรคก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่วันนี้ก็อยากจะให้ ทุกคนเป็นเจ้าของพรรค โดยเฉพาะพรรคประชาชาติที่เรา เกิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องการเป็นพรรคเป็นสถาบันของประชาชน อย่างน้อยที่สุดหัวหน้าพรรค ก็พูดภาษามาลายูเหมือนพวกเรา หัวหน้าพรรค ก็อยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะแล้ววันนี้ทางเขตจะนะเทพาในส่วนของพรรคประชาชาติก็มีการซูรอกันนะคำว่าซูรอก็ไปคุยกันมา แล้วก็เห็นว่าดร.มังโสดเนี่ย ควรจะมาเป็นผู้สมัคร นะ การเป็นผู้สมัคร คือวันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะ การไม่รู้จักเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสิ่งที่ผมสื่อสารไปเนี่ยคือสิ่งที่พรรคประชาชาติจะทำนะแล้วสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อพรรคนะ ทำเพื่อให้ประชาชนของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขขึ้น แล้วปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไข เรา มีความพร้อมทุกอย่างในพื้นที่ อันนี้ก็อยากจะกราบเรียนนะครับครับ ก็ เป็นการแนะนำตัวแล้วก็คงจะเข้ามาพูดในเชิงประเด็น เดี๋ยวจะขอ เห็นว่าจะเอาข้อมูลที่มาเสนอนะ ก็จะขอแล้วก็จะขอเป็นประเด็น ไปพบตามหมู่บ้านตามกลุ่ม แล้วก็ ท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะขอฝากดร.มังโสดเดี๋ยวจะให้ดร.มังโสดได้แนะนำตัวนะครับ ก็เพื่อ เราได้รู้จักกัน แล้วก็อยากจะเรียนว่า ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดนะฮะที่เปิดโอกาสให้ได้มารับฟังปัญหาและก็ปัญหาต่างๆเนี่ย เป็นปัญหาจากแท้จริงจากประชาชนนะครับ ก็ท้ายที่สุดก็ขอความสันติสุขจงแก่กับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ